สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามช่องของประสิทธิ์
X1.0
ชุมภูนุชอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาใส่ขอบตะกร้านะครับใบใหญ่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก่อนที่จะไปดูไปชมฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการใส่ขอบตะกร้าใบใหญ่นะครับซึ่งใหญ่จริงๆเท่าที่ทำมาอันนี้ก็ใหญ่สุดนะครับที่แรกว่าที่ทำก่อนใหญ่สุด เอาไปเอามาตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าเพื่อนนะใหญ่มาก เป็นตะกร้าทรงโบราณอยู่นะครับ ยังคงทรงเดิมอยู่แต่ว่าเป็นใบใหญ่ เป็นช่องที่เราพยายามนำเสนอนะครับเป็นงานจักสานงานหัตถกรรมงานที่ทำด้วยมือนะครับ ก็เป็น ลวดลายแล้วก็รูปร่างลักษณะเดิมนะครับที่เป็น ตะกร้าทรงกลมแล้วก็ขาโบราณนะอันนี้ไม่ใช่ขา สี่เหลี่ยมหรือวงกลมนะครับอันนี้เป็นขาคู่ขาโบราณ นะครับอันนี้กำลังใส่ขอบอยู่นะครับ ก็จะต้องมาใส่ขอบก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะ ไม่ได้นะครับ พอเวลาเรา ถ้าจะมัดไปเลยเหมือนตะกร้าในตลาดก็มัน ไม่สวยงามนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะมาถักขอบ แต่อันนี้จะถักขอบด้วย เชือกไนล่อนนะครับ ไนล่อนเพราะว่า ปกติแล้วเราก็จะใช้เป็นหวายนะครับ แต่อันนี้เรามาถักขอบด้วยเชือกไนล่อน เพราะว่าเป็นตะกร้าทรงโบราณนะครับ ก็เหมาะที่จะนำใส่ข้าวของไปสวนไปไร่นะครับ หรือว่าใส่พวกผลไม้พวกนี้นะครับ เหมาะนะครับจะเหมาะมาก นะครับผลไม้แบบเวลาเราไปสวนไปอะไรอย่างนี้นะครับ มีผลไม้อะไรที่อยู่ในสวนเรานะครับแล้วก็ ใส่ตะกร้ากลับบ้านนะ ก็จะเหมาะอยู่หรือไม่ก็ หรือไม่เนี่ยบางทีบางคนบางท่านไปสวนไปไร่นะครับ เพราะว่าบางคนนี่ก็ทำพวกเกษตรอยู่เนาะ เวลาไปสวนอย่างเงี้ยครับ ก็เหมาะที่จะเอาพวก ข้าวพวกกับข้าวพวกอาหารนะครับไป ได้นะครับใส่พวกหม้อข้าวหม้อแกงไปได้นะครับ ใส่ได้อยู่นะครับเพราะเป็นไซส์ใหญ่จริงๆนะครับ ไซส์ใหญ่มากๆ แต่ไม้ไผ่เราก็ยังคงใช้ไผ่หนามเหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆได้ดู การตัดไผ่การเลือกไผ่วันนั้นนะครับก็จะเห็นว่าเราเลือกเป็นไผ่หนาม อยู่นะครับ เป็นไผ่หนามอยู่ ถักขอบผมจะใช้ กลมคู่นะครับ สามเส้น ใช้กลมแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะใช้กลมคู่สามเส้นนะครับ นี่ที่เราไว้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ สามเส้นนะครับ หรือว่ากลมคู่สามเส้น เป็นตัวซ้อนด้านบนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากให้เห็นพวกมีดพวกอะไรสักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเนาะ มันมีความจำเป็นจะต้องนำเสนอนะครับ การทำงาน ก็เลยอาจจะต้องให้เห็นนะครับ อันนี้ก็กำลังจะเสียบนะครับ เรียกกลมคู่นะครับ สามเส้นนะครับ ก็เสียบลักษณะนี้นะครับ ถักเชือกไว้แล้วเสียบเข้าไปเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ 262 ท่านนะครับ ที่คอยดูคอยติดตามแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ กับเพื่อนๆพี่ๆทั้ง 262 ท่าน ขอบคุณมากๆนะครับ ก็หวังว่าก่อนสิ้นปีนะครับ ช่องเราน่าจะโตกว่านี้นะครับ แล้วก็น่าจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ กับช่องงานจักสานงานหัตถกรรมงานที่ทำด้วยมือประสิทธิ์ ชุมภูนุชนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ปกติก็จะเห็นแต่ช่องอื่นๆที่เขาทำกันเนาะ อาจจะเป็นคนปกติทั่วไปคนตาดีๆก็ทำ อันนี้เป็นช่องของผมเองนะครับ ช่องผู้พิการทางสายตา เราก็มาทำของเรานะครับ เป็นช่องของตัวเอง แล้วก็พยายามนำเสนอ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะ ใครที่ได้เห็นคลิปได้ดูคลิปก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมอะไรยังไงนะครับ อยากให้ทำอะไรบ้างก็แนะนำเข้ามานะครับ อะไรที่เราสามารถนำเสนอได้เราก็จะได้นำเสนอนะครับ ให้ได้ดูกันนะครับ นี่เสียบอย่างนี้นะครับ สามเส้นนะครับ สามเส้นเนี่ยเวลาเราถักมันก็จะต้องมีการทำเหมือนเกลียวนะครับ
อย่าก้น
นี่ครับ
บ่
นี่ครับ นี่ ผมก็จะเอาเส้นที่อยู่ข้างหลังนะครับ ไขว้ไปข้างหน้านะครับ ไปสองคนว่าจะได้ไปช่วยกันดัก
ไอ้กันในไปล็อกมันโห
นี่ครับ
ไอ้ระบุไทยละ
ก็จะต้องใช้วิธีการแบบนี้นะครับ ก็คือผมจะเอาเส้นด้านหลังนะครับ พับไปด้านหน้านะครับ เพื่อเป็นการทับเชือกนะครับ ไม่ให้เชือกโผล่ด้านบนนะครับ ไม่ให้เชือกโผล่ขึ้นข้างบน ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะครับ เชือกมันก็จะอยู่ด้านบน ก็จะดูไม่สวยนะครับ อันนี้ไม้จะอยู่ด้านบนนะครับ เชือกจะอยู่ด้านล่าง นี่ครับ ทีนี้เราก็จะเอาเส้นที่สองนะครับ ทับไปอีกนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะทับเชือกไว้ มันจะทับเชือก ที่เราทำไว้ก่อนถักไว้ก่อนนะครับไว้นะครับ มันก็จะดูดีนะครับ ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ขออนุญาตตัดเชือกที่ผูกไว้ก่อนนะครับ เหตุผลที่ต้องผูกเชือกไว้ก่อนก็เพื่อให้ ขอบมันอยู่ตัวนะครับ ไม่ให้ขยับ นะครับ ไขว้เข้ามาอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นไนลอนเส้นใหญ่หน่อยนะครับ ไม่เล็ก จะใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะต้อง รัดให้แน่นให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นตะกร้าใบใหญ่นะครับ แล้วก็เพื่อให้มันสมดุลกันกับตะกร้าด้วยนะครับ อันนี้กำลัง รัดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ ล็อกแรกเนี่ยมันจะโดนไม้ทับไปแล้วนะครับ เนี่ยทับแล้วนะครับ อันนี้ล็อก นี่ที่ตามมานะครับ มันยังเห็นอยู่ ยังเห็นปุ๊บเราก็จะเอาเส้นที่3นะครับ ทับไปอีก ก็จะไปลักษณะอย่างนี้นะครับ มันก็จะปิดไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ปิดไปจนกว่าจะรอบนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ผมมักจะผูกเป็นปมตายนะครับ มันจะได้ไม่รูดนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ไม่ผูกเป็นปมตายเวลานั้นมันจะรูดนะครับ เวลาเชือกมัน ใช้ไปนานๆนะครับ อาจจะยืดหรืออาจจะ เนี่ยนะครับมันจะรูดได้ ขออนุญาต ปาดไม้ที่สูงออกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามันจะได้ ไม่ทำให้ ไม้ที่ทับด้านบนสูงกว่าเพื่อนนะครับ เนี่ยครับเนาะเส้นที่3นะครับ ทับมา ลักษณะเดิมนะครับ ก็ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมใช้เข็มจิ้มนะครับ มันง่าย แล้วก็ลอดใต้ไม้2เส้นนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นบ่วงขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาเชือกคล้องขึ้น นะครับ แล้วก็ดึง เวลาที่เราดึงเชือกนะครับ พยายามกดไม้ที่ เราทับด้านบนให้มันเป็นไปให้มันหมุนไปตามขอบตะกร้านะครับ จะให้มัน เฉออกมาด้านข้างนะครับ ไม่งั้นมันก็จะ ไม่สวยนะครับ นี่ครับ ก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าตะกร้าใบใหญ่ ตัวนี้เราก็จะเอามือดัดนะครับ ดัดให้มันมาตามตัวขอบตะกร้านะครับ อันนี้เราก็จะตัดเชือกที่เราผูกไว้ก่อนหน้านี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผูกไว้ ก็จะทับนะครับเอาเส้นที่อยู่ด้านหลังสุดนะครับยกทับ นะครับเส้นที่อยู่ด้านหน้านะครับ สำหรับไม้นะครับ แล้วก็เชือกเนี่ยพอเราจิ้มแล้วนะครับเราก็จะเอา นะครับข้ามไม้ที่เราพาดไปนะครับ แล้วก็มาลอดนะครับไม้สองเส้นที่อยู่ด้านหลัง วิธีการใส่ขอบตะกร้าโบราณนะครับมันง่ายนะ ง่าย แล้วก็ต้องใช้แรงเยอะสักหน่อย อันนี้น่าจะเหมาะกับคุณผู้ชายนะครับ ที่พ่อบ้านที่ ทำงาน แบบนี้นะครับก็จะเหมาะเพราะว่าจะใช้แรงเยอะนะครับเหมาะที่จะให้ดึงเชือกหรือว่ารัดขอบนะครับเพราะไม่งั้นถ้าเป็นคุณแม่บ้านนี่จะไม่ไหวนะครับแรงจะน้อยก็พอแรงน้อยก็ไม่สามารถจะรัดเชือกได้ นะครับ เพราะถ้าแรงน้อยนี่มันรัดไม่ได้จริงๆ นะครับ นี่มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ มันต้องเป็นมาตรฐานจริงๆเพราะใส่ของหนักนะครับตะกร้าใบใหญ่ เพราะว่าเป็นตะกร้าที่เราจะต้อง ใช้ บางคนก็เอาไปใส่พวกหม้อข้าวหม้อแกงหรือว่าใส่กับข้าวใส่ สิ่งของต่างๆไปไร่นะครับไปสวนอย่างนี้ มันก็จะต้องหนักอยู่แล้วนะครับถ้าเราทำไม่มาตรฐานมันจะดูไม่คงทนนะครับ แล้วก็ มันจะใช้ได้ไม่นานนะครับแต่ถ้าเราทำให้มันเป็นมาตรฐานมันก็จะสามารถใช้ได้นานนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับช่วยกันติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเผื่อ เรามีอะไรดีๆนะครับแล้วก็จะได้มานำเสนอกันนะครับ ให้ได้ดูกันเพราะว่าบางครั้ง บางทีเราไปในสถานที่ต่างๆแล้วก็เจออะไรที่มันดีๆเหมาะ ที่จะนำเสนอก็จะได้มานำเสนอนะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ ก็ฝากนะเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับตั้งแต่แรกๆเลยนะครับจนถึงเดี๋ยวนี้ นะครับหลายคนหลายท่านก็เข้ามาดูคลิปให้ ผมยังไม่มีจังหวะได้ไลฟ์เลยนะครับกับช่อง YouTube เพราะว่า ยังไม่มีงานที่จะได้ไลฟ์นะครับก็คาดว่าวันข้างหน้า นะครับเราอาจจะมีงานให้ได้ไลฟ์นะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็เผื่อว่าวันข้างหน้านี้เราอาจจะมีงานนะครับ มีงานที่อาจจะได้ไลฟ์งานนะครับ อันนี้เป็นเชือกเล็กนะครับ ที่เราใช้ผูกเมื่อกี้นะครับ เป็นเชือกเล็กนะครับที่ผูก แล้วก็ตะกร้าสี่เหลี่ยมตะกร้ารุ่นเล็กเราก็จะใช้เชือกเส้นพวกนี้นะครับ ทำนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตะกร้ารุ่นใหญ่มันใช้ไม่ได้ มันก็ต้องใช้ตะกร้า เราจะต้องใช้เชือกรุ่นใหญ่ นะครับทำ มันถึงจะได้ นะครับ ไม่งั้นนี่มันจะไม่สมดุลกันเลยนะครับ การทำตะกร้าหรือว่าทำรอบทำไซนะครับ ที่เกี่ยวกับงานจักสานงานหัตถกรรมนี้ถ้าเราเลือก วัสดุหรือว่าอุปกรณ์ไม่เหมาะนะครับกับงานนะครับก็จะดู ทำออกมาแล้วมันก็จะ ไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางอย่างมันก็จะต้องให้ลงตัวนะครับกับงาน ที่เราทำอยู่นะ เพราะบางงานนี่มันอุปกรณ์มันก็ต้อง หลายๆอย่างนะครับ ที่จะต้องดูสมดุลกันด้วยนะครับ อันนี้เรากำลัง เอาเชือกร้อยเข็มนะครับ ก็จะได้ ตัดนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะลง ยาวสักหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับ จริงๆอยากจะหาเวลาแล้วก็จังหวะในการไลฟ์นะครับช่องเพราะว่า ตั้งแต่เปิดไลฟ์มานี่ผมยังไม่ได้ไลฟ์เลยสักครั้งนะครับ เพราะยังไม่มีจังหวะสักทีนึงนะครับ ไม่แน่นะครับ วันข้างหน้าผมได้ไปทำงาน นอกสถานที่หรือมีงานที่ เหมาะหน่อยผมอาจจะขึ้นไลฟ์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ คอยติดตาม เพราะว่างานที่ผมทำนี่มันมีหลายงานที่ ไม่เหมือนเดิมนะครับ มีหลายงานที่ไม่เหมือนเดิม มันจะเปลี่ยนไปตามรูปแบบ ลักษณะของงานแต่ละงานที่จะเข้ามานะครับ แต่ทุกวันนี้ก็อาศัยทำคลิป ไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ที่แรกก็ ยังไม่เป็นสักอย่างเลยนะครับ กับการทำคลิป แต่พักหลังมานี่ก็พอเข้าใจอยู่บ้างนะครับ ก็เลยได้ทำ ส่วนมากแล้วผมก็จะทำเองนะครับ กับคลิปวิดีโอ กับคลิปที่นำเสนอเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เพราะว่าเราอยากเรียนรู้นะด้วยตัวเองด้วย แล้วก็อยากจะทำเป็นด้วยนะครับ ก็เลย บางคลิปนะครับ บางคลิปเท่านั้นนะครับ ที่จะให้ผู้ดูแลเข้ามาช่วยนะครับ เช่นอาจจะไปนอกสถานที่มีงานประชาสัมพันธ์งานเป็นวิทยากรนะครับ อย่างนั้นก็อาจจะให้ผู้ดูแลเข้ามาช่วยไลฟ์มาช่วยทำคลิปให้ นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก งานที่ยังอยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ อาศัยว่าเราทำเองนะ ทำเองซะส่วนใหญ่เลยนะครับ แล้วก็คลิปที่ผมทำนี่
ปฐมพงษ์เจกมุ้ง
นะครับ
ปฐมพงษ์เจกมุ้งถูกใจโพสต์ของคุณ
ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ
อาจมองดูว่าน้อยอย่าด้อยค่าอาจมีมากเกินกว.
เนี่ยครับ แล้วก็เสียงที่เพื่อนๆได้ยินแทรกเข้าไปนะครับ มันเป็นเสียงของหมวดผู้พิการนะครับ หมวด Talkback ที่ผมอาศัยตัวนี้นะครับ มาทำเป็นการทำคลิปการไลฟ์แล้วก็การตั้งค่าช่องนะครับ เพราะว่า บางอย่างนี้ต้องยอมรับว่าผู้พิการไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะครับ เราก็ต้องอาศัยนะครับหมวดนี้ครับหมวด Talkback นะครับ มาช่วยนะครับ นี่ผมก็กำลัง ไล่รัดขอบอยู่นะครับ ไล่รัดขอบอยู่ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับทุกท่านเลยนะครับ เป็นกำลังใจ ให้ ช่องของ ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ ขอคนละ1แชร์นะครับ ท่านใดที่สะดวกที่จะแชร์นะครับ ก็สามารถที่จะแชร์ได้นะครับ เพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องเรา แล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนผู้ พิการทางสายตาให้ได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับ นี่ครับ เนาะ เอาละครับคลิปนี้รู้สึกว่าจะยาวพอสมควรแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเอาไว้วันหน้านะครับ ผมมีจังหวะมีโอกาสมีเวลาก็จะ นำเอาสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันต่อไปเรื่อยๆ ส่วนวันนี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้กันที่คอยดูคลิป คอยกดแชร์ให้แล้วก็กดไลค์ให้ขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากเอาไว้นะครับอย่าลืมขอคนละ1แชร์กันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขออนุญาต ลงคลิปแค่นี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่กันแล้วกันสวัสดีครับ
กลับ